สบายดีพี่น้องบ่สิผู้สิคนพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาเนาะบรรยากาศดีขนาดเลย สีแดดๆลมๆเลยจังหน่อย เนาะคิดว่าฝนสิตกบ่ตกสับมาเช้า มืดๆครึบๆสวยมาบัดแดดสีลมๆ เอ้า ดังเนาะ มันนี่ก็เข้ามาหาครอบครัวนางลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย หัวครัวอยู่หรือบ่มานี่ หรือว่ามาแล้วบ่ไปประชุมเมื่อวานเมื่อวานได้อยู่พุ่นเลย บรรยากาศทงไห่ทงนา หลังจากแล้วเขาแล้วน้ำ พักสร้างนี่ก็งามคักอะลี มักพริกแล้วในงามเนี่ยมักพริกดอเอ้ยมักพริกงาน จักอยู่กับไผไหนคือหลายคนแท้ งัวไผนี่งัวนางลอยบ่ มาเลี้ยงไว้นี่ไผอะนะ
แล้วบนบัว
อ้าวเออ
ถ้ากับเมื่อวานนี้
เอาไว้ไปทางไหนดอกซะ พอแล้วว่านั่งร้อยอยู่นี่เลย มันยังบ่หลายมือไปทางใดดอก โอ้แป้นบ่เลยเนาะบาทนี่ ยังอยู่อย่างหนึ่งยังบ่ได้จูดนี่ อ้าวทู ของเด็ดบุญเพ็งบ่นี่ เฮ็ดอีหยังว่าแต่เช้า คือเปียกแต่เช้าใช่มัน ร้อยบ่อยู่เฮือนบ่ร้อย ดูว่าซั่น อะไร เครือลงมาไว้อีลุ่มเลยอันนี้นะ นี่ไรนี่ ว้าวันนี้เต็มสุดได้ยังก็ไปรุดแล้วได้บ่นี่
ไป
แต่งตัวไปทางใดวะวันนี้
เอาเตรียมตัวเลยของหูอ่ะสิไปเด้
อ้าโชว์
นี่ยังวะ
แนวขนาดเลยวันนี้
หมูยังเน่าทิมยังบ่เททิมอยู่นั่งไว้ น้ำในถังนี่ คือบ่อยกลัวจะโยกน้ำไปให้
อืม
สบายดีเราล่ะ
ก็บ่เห็นนางน้อยใส่สุดนี่จักเถื่อแต่หึงนะได้นี่
กูน่ะ ขึ้นนอนเลยนั่งไว้
กลัวจะไปใส่
พวก มันมาไปหากิน
ไปหากิน
โดน
เออไปหากิน
ทายอยู่นี่แหละมันเว้า
ไป
บอกให้ถ่ายอยู่นี่
แม่น
บอกไพ่ถ่ายอยู่นี่นะ
เจ้าแหละ
อืมให้ถ่ายอยู่นี่ว่าซั่น ยามใดสิมา
เอา
กินข้าวกันยัง
เนี่ย
กินข้าวกับหอย
หอย
โดย
โอ้
ประตูนี่คือว่าอีหลุมนะ
ใจลาย
สุกแล้ววะ
ลายสุกแล้ว
เออบ่ได้กินดิบแล้ววะ
มากินดิ
ลงหลุมพุ่นนะปะ
ไป
จังหน่อยจะลงไปนะ
สบายดี เอฟ ซี
ส่ง ก็ใส่ส่งขาดได้อีกว่านี่ส่งวัยรุ่นนั่นน่ะ
เอาส่งวัยรุ่นส่งแนวยังมาจัก ลงไปแล้วมันลมนี่เองเอาให้มันลด
มันน่ะโอ้มันเนี่ยน่ะเด้ มันโล่งเด้อยู่หลุมมันโล่งมันเย็น
หนาว
บรรยากาศมันได้ได้อยู่หลุมได้
จะหน่อยลงไปอันเดง ตกจะกิน
อ่า หนาวนั่งร้อยก็ยังกอดเออกระจับอยู่ละบาด
เออทาแป้งเด้อ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่านั่งร้อยบ่อาบน้ำบ่มัน ทาแป้งบ่มีผมเลยมื้อนี้
อาบน้ำอยู่บ่ทาแป้งน่ะ
โอ้ยอาบตีดึกเลย
อาบแต่ดึกกูเอ้ย
โดย
บ่บุญมีแม่จะอาบน้ำอยู่บ่บุญมีทาแป้งนะ เอ๊ะหรือว่าโพแป้งเงินแบบว่าโพแป้งเอาอะไรน้ำบ่
ยาย <laughs> บ่เจ็บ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  เอาให้ลูกเจ้าหาหน่วยหนึ่งฮะ ไป
ร้อยบ่าวลาวว่าสิพาเจ้าไปเล่นบ้านกลางวัดนะ
มีบ่หน่วยหน่อย
ไปบ่ เดี๋ยวก็มาส่ง โค้งมาพูเลย
ขี่รถไป
ไปหาเล่นน้ำพรวิไลน้ำน้ำร้านเจ้าแล้วก็เลยไปเบิ่งร้านหน่อยเจ้านำลูกมันนางแดง แล้วก็มา ไปบ่
ว่าสิอยู่เฮือน
ฮะ
โอ้ยมาหยันไฟที่อยู่เพื่อน
อะไร
ล็อกไว้เฮ้ย
ฮะเนี่ยไม่ให้เนี่ยบ่ได้ยินเสียงเลยจักว่ายังอุ่มอยู่
มันสิไปทางใดเฮือน ไฟสิอยู่เฮือน
เพื่อนก็ฝากนี่แหละแม่นุชเบิ่งให้แหน่เด้อว่าสิย้านคนมาโจมไป
มันสิไปทางใดได้เฮือนเนาะบุญมี
บ่ได้มีเงินทงเงินถังอยู่ในเฮือนนี่
บ่มี
อืม
ยังเขามาลักข้าวบ่
บ่
ไฟสิมาหลักเลยเฮือน
ไผสิมาลักเด้
เฮือนก็ดี
มีแต่ฝากแม่นุชเบิ่งให้แหน่เด้อ
เฮือนก็ดีเนาะแม่นเฮือนนั่น มีเงินล้านเงินแสนคือเขาคืออยู่
ไปได้ความข่อยสิพาไปเดี๋ยวนะข่อยเปลี่ยนใจเด้จะนะไผว่าบ่าวลาวพาไปน้องเบนแน่เพราะว่าได้ฮะ ไปบ่
เนี่ย
ก็ยังบ่ได้ไปจะเถื่อน
จะนะไปอยากไปหาเอื้อยน้องเบนได้คือว่าสิไปอยู่พุ่น เศร้าอยากไปเลยเดี๋ยวนี้
สาวแล้ว
เออเศร้าแล้ว
น้ำไม้เบิดเลยเศร้าแล้ว
สาวแล้ว เจ็บ
มักแตงเนี่ยมันแซ่กับมักแตงตอนนั้นได้นังเลย มักแตงอะไรแตงที่เราปลูกเองเลยมักแตงขา มักแตงนะมักแตงอีหยังก็มักแตงซี่
ผัวอยู่แม่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
มันไปแล้ว
เอาผัวว่าให้ถา
ไปหากินมันบอก
ไปให้กินเลยเถอะ
ไปหาหยัง
ไปหาป้า
ไปแต่หึง
ดู
ผัวไปหากิน
โอ้แอนโลด
เป็นหยังจะไปหากินอยู่แล้วเฮาก็มาคือเก่า ว่า มันสิไปเบิดมื้อ
ประมาณเที่ยงหมด
อืม
แล้วก็มาเลย
เผื่อผัวจะสิมาก็เที่ยง
บุญมี
เที่ยงหรือว่าบ่ายโมงผมบ่จัก
ฮะ
เนาะมันมีเนาะ เอาว่าวันนี้ไปเล่นน้ำป่าเจ้าไปเล่นน้ำเอื้อยน้ำอ้าย
สิซื้ออันน้ำมะพร้าวให้ผู้ขวดกอกไปนำทาง บ่คือพอ
โอ้ สิซื้อน้ำมะพร้าวให้กินอีก วาดโธ่
อ้าวของมากเลยจ้ะ คนละขวดก็แบบ <laughs>
บ่ปานว่าจ้างให้ไปเนาะอ้ายเนาะ น้ำมะพร้าวสิซื้อให้กิน
สี่โมง
โอ้ ย
เนาะบุญมี เนาะ เออ
เอฟ ซี ว่าบ่ให้เอาน้ำมาตั้งไว้ในนี้ว่าซั่น
เป็นอะไรมันเปียกนะ
มันเปียกพื้นเมื่อมาตั้งแล้วสิไปตั้งในไสน้อบาดนี้
หอยน้ำเขากินเวลาเขาอยู่นะเขาก็ต้องกิน
<coughs> บ่ว่ามันเปียกเวลากดมันเปียกเพิ่นย้านแป้งมันผุมันนั่น
หรือจะไปไหว้พุ่นบ่ ครัวพุ่นบ่
เออย้านมันผุมันคั่วบัดมันยากเขา คั่วไปคั่วมาสิกินอยู่หั่น
อ่า กับแบบนี้แหล้วมันบ้านทำกับแบบนี้แหละน้ำเขาก็ต้องตั้งไว้นี้เวลาเขากินข้าวแล้วเขาก็กินไม่รู้เฮือนใดก็เฮือนน่ะ แต่เฮือนเขาก็คือกันบ่เห็นติเขาก็ต้องตั้งไว้กิน
ไปอยู่บ่นี่หรือสิให้ผัวไปนำบ่ ถ้าให้ผัวไปนำบ่ฮะ
บ่บ่ได้ไป บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อืม
เป็นหยังเอาเว้ามาดูเหตุผล
บ่ได้เป็นหยังถ้า ยานบ่เวียงมา
เออบ่าวเวียงสิมา
สิมาบ่ เอาเดี๋ยวบ่เวียงไปก่อน
โทรมาแล้วบ่
บ่ได้โทร
เนี่ย
ใจอย่าเป็นหลายเลย
เว้าไปเรื่อยๆบัดนี้มีหยังแลนางลอยนี่ มีหยังแลบ่อยากไปนี่
สิมาเนี่ยข่อยหูให้เขาบ่ได้มา
อืม
เขาไปกินสิกัน
เขาบ่ได้มามื้อนี้เด้อข้อยสิบอกเจ้าบ่าวเวียงบ่าว
ไป
เขาไปกินสิ
จ้อยบ่มีไผมามื้อนี้นะ
มานี่ย่า
เออเจ้าบ่ต้องท่าดอก
เขาไปกินสิกันมัน
ไปถามผู้คอยไปถามบ่เพีย
อ่าหาพวกข่อยไม่ได้บอกเลย
เว้าไปเรื่อยๆบาดนี่
คือพอตอนนั้นเมาแล้วมื้อเช้า ไปไปรวม
ไปรวมอยู่ไสอีก
ตอนนั้น
เมื่อวานนี่บ่
เมื่อวานพูด เมา
กลับมาแล้วเมา
เมาเบิดไปเฮ็ดเบิด
อืม
ไปตอนนั้นก็เมาตอนนั้น ไปตอนนั้นเมาทั้งนั้น
มาคำบ่เมื่อวาน
ข่าวบ่พูด แต่มันย่างบ่ได้
เมาคือไปหากินได้ซะ
อันนี้บ่ได้กินบ่ได้กิน โอ
น่ะน่ะ
้
ญาติบ่หมอ เดี๋ยว อย่า
นี่เอาทีละน้อยอะ เอาบอยซะ
แต่น้อยแห้งแล้วตัวนั้นแห้งหน่อยใหญ่ แม่นบ่
นางบ่ไปนางบ่กล้าไปแน่ๆเลยต้องมีหยังสักอย่าง ที่นางบ่บอกนางบ่เว้า
อืม
ขนาด
อืมอืม
ว่าสิจ้างซื้อน้ำมะพร้าวให้กินอีกนี่ บ่ได้ให้ย่างพูดสามารถมา
มาหลับ
เออมารับมาส่งอีกก็บ่ไป
รถมาหลับหดถึงที่
อืม เว้าไปแล้วบาดนี้หลายไปแล้วท่าบ่าวเวียงเพราะว่าเออเพราะว่าบ่าวเวียงบ่ได้มาท่าผัวข้อยบาดนี้ ว่าสิพาไปหานางแดง หาสาวพรวิไล
อ่ะพวกไอ้ บังอยู่เฮือนมาแต่ตึกมาเว้น ไม่ใช่
อ้าวลูกป้าก็เห็นก็จะเป็นหยังเด็กน้อยก็มา ผมแม่นที่จะไปเลย ก็มานำกันนี่ จะมีเรื่องคุยกับผัวจะอยู่
กัน
เออ ไปมันจะไปบนมือบ่แม่นไปคือผัวจะไป ไปบนมือเท่าค่ำมันบ่แม่น แล้วบุญมี อ๋อลมหนาวอันนี้
จะให้รู้
เจ้าบ่ได้เห็นกันกับเอื้อยแดงเจ้าน่ะจักเดือนจักปีเลย
แต่แต่ แต่เอาครัวบ่ได้เห็นกัน
น่า แต่ผัวบ่ได้เห็นกันจักเทื่อ
นี่
บ่คิดอยากไปเห็นกันเลยบ่ซะ
เฮ็ดไปอยู่
อยากไปก็ไปติซะ มันสิมีข้อแม้นั่นข้อแม้นี้อีกอยู่
ไม่ใช่
ตั้งแต่เอาผัวมาก็หลายปีแล้ว
อืม
ห้าหกปีแล้วบ่จัก ลูกก็ห้าปีหกปีมันสิเข้าสิบปีแล้วบ่จักบ่ได้เห็นกัน
จืดจึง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  จึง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 
แม่นบ่
จึงแมน
อยากเข้าสิบปีแล้วเนาะ
โด
บ่ได้มีหยังกันติกับเอื้อยน่ะ บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ผิดหยังกันติ
บ่มี บ่ได้ให้
หึ
บ่ได้ให้ เอา
เจ้าเป็นตัวยังบ่นางลอย
บ่ได้ตัว
อย่าหัวแม่ซะเว้าอะไรหัวนำ
อืม
มีพิรุธเด้นี่
อืม เจ้า
แม่นยังบาดนี่
มันอยากกินหมักแตงบ่จัก
อยากกินนมแม่นบ่ลอย
โอ้ยอยากกินมันแตง
มันให้กัด
อยากกินหมักแตง
มันให้กัดหมักแตงให้
บ่หาตัวมันอ่อนนะ มันอยากนั่น ระวังยางมันกัดปากเด้อ อืมลอยหูจักเถอะว่าลอย
รู้จักอยากกินเลย
เออ แตงบ่ได้ล้างอีก <laughs> แตงก็บ่ล้างให้ลูกเลย ฮันดี ฮันดีเงียบปัดนี้นั่งเอานั่งลง เอานั่งกิน
โบร โบร โบ
บ่ไปก็สร้างแล้วมื้อหน้าสิพาเขามาหาเอง
มาบ่ได้หมอนะยังน้อยลูกยังน้อย
มื้อหน้านี่สิพานางแดงมาหานางลอย เจ้าสิเอาหยังให้เอื้อยเจ้ากินคันว่าบ่าวลาวพามา
บ่มีหยัง
แน่เจ้าต้องหาไว้ได้นางลอย เอื้อยน้องมาเยี่ยมยามเฮิงมาหาเทื่อหนึ่ง ก็ต้องมีของให้เขากิน แล้วก็ต้องมีของฝากของต้อนเขา
บ่มีหยัง
อืมอืม
ตัดบักแตงแล้วอืม
ก็ซั่นแหละไปกับบ่าวลาวมื้อนี้
บ่มีกับบักแตงแล้ว
ไปเยี่ยมไปยาม
เอฟ ซี อยากเห็น
อืม เอฟ ซี ก็ว่าอยากให้ไปอยากให้เห็น เอื้อยกับน้องเพิ่นแฮ่งว่าหน้าตาคือกันแท้นางลอยกับนางแดง
เรียบยางมันถึงไหว
หืม
ไปวันเพ็ญก็ไปคือกัน
บ่ยากดอกวันเพ็งนะ
อื้อบ่าวลาวเว้าบ่แห้งเลย แม่ลอยไปก็ไปวันเพ็งว่าเดี๋ยวป้าลุงสิซื้อน้ำมะพร้าวให้กินว่ะ
เออขันน้ำมะพร้าวเพื่อคืน น้ำมะพร้าวเป็นใหญ่ บุญเพ็งนี่ ใช่บ่ ระวังกาบมันคาคอเด้อ
เจ้าบ่อยากไปเบิ่งอัน เจ้าบ่อยากไปเบิ่งเอื้อยเบิ่งอ้ายเจ้าบ่เขาเข้ามาอยู่บ้านเบิดแล้วบ่จัก พวกอยู่นาน่ะ
ยังนะ
เจ้าบ่อยากไปเบิ่งบักกึกบ่น้องเจ้าหาเห็นมันจักเทื่อแล้วบักกึกน่ะ น้องบ่หรืออ้ายบักกึกน่ะ
น้อง
อืม
สิอายมาแต่ไส บ่รู้ว่าอายบ่ บ่นางลอย ผู้กึกนะอายจะบ่หรือน้อง
เนาะ
อันนี้น้อง
<coughs>
อ่า
โย่ โย่ เป็นหยังวะ กินข้าวจี่บ่
แม่
อันนี้มันเบื่อสิดีแหละบ่แห้ง
จีเขาจีป้อนน่ะ
มันบ่กินเขา ตามหลักแล้วมันอยากกินของกินพวกกับเขา ยำยำมึงว่าของกินใส่ข้าวมันบ่กลับเลย
อืม
อันนี้ข้าวจี่นะ
<coughs> ล็อกเฮือนไว้โลดใส่กระจงกระแจผัวจะมาก็บ่ต้องให้เขาอีก ผัวจะมาก็อยู่นอกพี่ ต้องให้แล่นเข้าไปเนี่ย กระแจก็ถือไปนำ
ของไว้ซื้อก็พอละ
ไปเกี่ยวข้าวอยู่ไหนเอาคุณ
ใครไปเกี่ยวเขา
ผ่อนเวลา
ไฟบอก
ผัวคอยว่า
โอ้ยว่างมกระทงไปหลายเขาแล้วบ่แห้งเกี่ยวข้าวนั่น
ผัวคอยว่า
เขาเฮิงเฮาใด
ที่วาน
ผัวเจ้าน่ะเมามามื้อวานนี่ได้ยินบ่าวจ้อยว่าอยู่เมาพรนั่น พะเวิบพะเวิดมาอยู่ว่าซั่น เขาแล้วแล้วพรวิไลน่ะแล้วแล้วเกี่ยวข้าวนั่นเขาแล้วเบิดแล้วได้ข้าวสี่ซอบเจ้าคือบ่ถามข้อยนี่ หน้าเบิดทุ่งได้ข้าวสี่ซอบ
เออ
คือสิพอกิน คนขี้แห่คือยาวแท้อะน่ะ เห็นอยู่บ่คนขี้แห่น่ะ รู้จักอยู่
หมอน หมอนี่ก็ส่งโอ้
<laughs>
โห
ให้สาวไล่ซื้อแหน่มาให้เด้อ เอามาลกเด้มาถอน
โอ้ยคนบ่เคยถอนจักเทื่อมันเจ็บคือหยังนี่เด้อ มันไปถอนได้
ให้ผัวถอนให้เฮ้ย
มันเจ็บ
หน้าเบิดถงในข้าวสี่ซอบ สิกินฮอดเดือนสิบสองอยู่บ่วะ
ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ฮะ
ไอ ขาคอ แอะแอะ กาบมันน่ะนางลอย กาบมักแตงนั่น กาบมักแตงนั่นเอาน้ำให้กิน
แม่มันออกแล้วมั้งหวังได้นี่นะ
เอาน้ำให้กิน
นางลอยหยิบออกเลยได้ตอนหนึ่ง <coughs> อะมอม อะมอม เอ้ย
เลี้ยงคือเอาหมอ
มัน มันฆ่าคอบ่หรือว่ามันฆ่าหูดังอ่ะคือว่ายังอัดหูดังจุลูอยู่นะว้ายเช็ดออกได้ไหม
อันนี้
ผ้าเช็ดออกผ้าอ้อมไปทางไหนเบิด อันนั้นบ่ผ้าอ้อมจ้ะ
เป็นหวัด
นางบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย มันมีหยังแน่ๆเลย บ่อยากไปเนี่ย บ่กล้าไปบ่ย้านบ่าวลาวเอาไปขายบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เด้อให้
อย่าว่าว่าญาติเอาไปขายบ่แม่นสิบ่เคยไปน้ำเฮา
และย้านบ่าวลาวพาไปบ่พาพามาส่งบ่หรือว่าจั่งใด บ่ลอย จะคิดแนวนั้นบ่
มันเป็นหยัง มันคืออันนั้น
บ่บ่ได้คิดแบบนั้น
บ่นางลอยอยากกินนมบ่ อยากกินนมบ่
แม่
อันลังไปให้มันกินรถ เอ้ย
เอ๊ะเธอเหน็บในอีกชงก็ดี
ฮะ
กินข้าวสลัด
เอ้ามันเบิดยามเลยลอย
เลยมันบ่เสียแล้วว่า
เหลือ
บ่แม่นมันบ่แซ่บมันใหญ่แล้ว
เหลือเหลือจักกล่องเดี๋ยวนี้ข้าวสแลกน่ะ
ก็ไม่
ยังเหลือข้าวสแลกอยู่เนาะ ไผ
ไปเสร็จเลย
ไผก็มานั่งนำเมียสั่งได้นี่นั่งไว้
หางัว ก็จะมาหางัว
อันนี้กับลูกมันอยู่เทิงที่แล้วว่าบ่ได้ลงไปบ่ได้นี่
บ่ ได้ลงไป
เขาเลี้ยวว่าตอนมาคือว่านั่งอยู่หลุมบ่แม่นเนาะ
บ่นั่งตึงค่ะข่อยบ่ได้ข่อยก็บ่ได้เบิ่งย่างเขาก็บ่ได้เบิ่งหัวหน้าเด้เอ้าไผมานั่งนี่วะ ไผมาวะกำลังสิถามนางลอยไผมาวะ เบิ่งเอ้า โย่วะมันบ่แม่นเด้นี่ มาหางัวเราวะคนเลยก็เลี้ยวเบิ่งหน้าบัดนี้โย่
บ่อยากนมน้านี่น่ะนี่คือยันอยู่
งัวบ่เห็นแต่เมื่อวาน หาจนย่างเหนื่อยแล้ววะ ยังบ่เห็นอยู่ว่าซั่น
เอองัวจักโต
จักบ่ได้ถาม
แทนที่ว่าปล่อยงัวแหละ
อือปล่อย
บ่ได้เลี้ยงบ่บ่ได้ตามติ
เขาสิเลี้ยงหยังเขาเบิ่งว่าคนเกี่ยวเขาแล้วเขาก็ปล่อยแล้วแหละ นี่ร้อยหมักแตงค่ะจะปลูกแล้วมันสิหมากใหญ่ซั่นนี่
พันธุ์เดียวกันอยู่บ่
อืม คะแนนมอสิปลูกได้พันนี่ที่ข่อยซื้อมาให้มันมีสองพัน
ขอบ่แม่นตัวนี้เนาะ นี่หมากแตงเขียวๆน่ะ
มัน มันมีสองธงเด้ซื้อมาให้นั่นหมักแตงขาวกับหมักแตงอันน่ะ
อือๆ
หมักแตงมันหมากใหญ่ได้หมักแตงน้ำ
กินเบิดแล้วหอยน่ะ
ยัง
กบสามตัวน่ะกินเบิดแล้วบ่
หมดเลย
เอ้า กินเบิดไวแท้หอยก็มีกินทั้งหอยทั้งกบบ่เดี๋ยวนี้
หอยก็เบิดเลย
เออ
ตัดตก แต่เราว่าบ่เบิดง่ายดอกหอย กินแต่ข้าวหอยนะพามด้วย
กินจักข้ามหอยน่ะ เฮ็ดให้ได้กิน
คาบเดียว
ว่า ควร
ฮะ
ต้มน้ำ
ต้ม
เลย
โอ้ยบ่อยากเชื่อนะเฮ้ยสิกินเบิดเนี่ย
เจ้าก็บ่ก้อยกินจังแซ่บ
หมดแล้ว
คือว่าเบิดไวเบิดบาด ผัวก็กินน้ำจะบ่ กบก็จนให้มันตายกลางโอ้ย นางลอยเอ้ย
ของว่ามันเบิดบ่ มันเบิดมันตาย
กบก็จนตายแห้งข้าคุ
เบื่อนะเบื่อกบ บ่อยากกบ
มันก็โพดก็โพ ถอดไว้อัน หม้อกระทะยังแล้วก็ปิวไปเลยนี่ เออช่างกะตีอยู่ข้างบนเนาะมาปูนี่นะ
หึ
ปูอยู่เพิ่ม ลูกอยากนอนไปครับ เอามาเอาไม้มาให้บาลามา ไม่
ว่า
เอาลูกกินนมแล้วไปได้ปะ เตรียมตัวไปได้
หัวอีก อืม ตีนยันปากเลยเอ้า บุญมี อืม ใครอยู่มันเป็นหวัดมันก็นอนมันบอกมันบ่นอนสบายนอนสบายอยู่บ่เลย
สบาย
อันเด มันบ่ได้ตันดัง